สวัสดีครับน้องๆครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพร้อมๆกันนะคะ
สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
สวัสดีปีใหม่ขอให้สุขสันต์มีสุขทุกวันพบพันโชคดี ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ
ในปีนี้นะครับครูพินิกนะครับขอให้น้องๆทุกคนนะครับมีความสุขสมหวังนะครับครูพินิกอยากให้พวกเรานะครับตั้งใจเรียนนะครับได้รับความรู้ให้เต็มที่นะครับรีบค้นหาตัวเองนะครับเพื่อจะได้มีอนาคตที่สดใสรอพวกเราอยู่นะครับ
ขอให้เป็นปีที่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ ขอให้สมความปรารถนาตามที่เราต้องการทุกประการนะคะ
ก็ขออวยพรนะครับให้น้องๆทุกคนรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งครอบครัวเลยนะครับ มีแต่ความสุขสนุกสนานนะครับ
มีความสุขมากๆ ทั้งกายและใจ เป็นกำลังใจให้นะครับ และมีโอกาสพบกันแน่นอน
ทีมงาน Learn Education ทุกคนค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีเลย
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ บ๊ายบาย